สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ เมื่อกี้เตรียมข้อมูลตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่ง เพิ่งเสร็จครับทำยากแล้วก็แข่งกับเวลาลูกค้ามา ชื่อว่าสูตรพบรัก YouTube ครับมาครบสิบหน่วยบน หวังว่าทุกท่านคงจะ เนี่ยโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อไม้ไว้ตรงนี้ โอเค มายัง เมื่อกี้ก็ติดลูกค้าด้วยเลยครับก็ไม้ก็เก็บใส่ถุงพลาสติก เอ้ย <laughs> มีเสียงดังกลมกลางกลมกลางนะครับ เอาละครับมาพบกับสูตรมาครบ สิบหน่วยบนมีสองสูตรครับ สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองท่านจะเลือกสูตรไหนตามสบายนะครับ เพราะฉะนั้นกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe you must you must press subscribe to my channel โอเคพบกับ อ่า perfect up ที เอฟ thailottery thailottery ครับ ไม่รู้อะไรมันขึ้นโอเคครับเดี๋ยวมาพบกับสูตรพบรัก YouTube กดติดตามนะครับเดี๋ยวมีสองสูตรติดตาม ครับ ครับนี่คือสูตรพบ พบรัก YouTube นะครับเป็นสูตร มาครบสิบหน่วยบนครับผม มองเห็นไหมครับตอนนี้เรากำลัง จะนำเสนอ มีเสียงรถมา พิว เป็นไงครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่ง อืมบังไหม จะมองเห็นตรงนี้ อ่าสูตรที่สิบเจ็ด นะครับสูตรที่เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดมองเห็น โอเค มองเห็นนะโอเคครับผม ครับพี่น้องตอนนี้เราก็เลื่อนมาดูครับ ฟังบรรยายไปด้วยนะครับนี่คือสูตรมาครบ มาครบครับ เห็นไหมครับตรงนี้โอ้โอ้โอ้ เอาละ ตรงนี้ อ๋อพอประมาณครับ จับติดเครื่องมอเตอร์ไซค์ อ่างวดที่หนึ่งครับสี่ห้าเจ็ดเก้าสองสามมาครบกับไปเรียบร้อย ออกหกสองเก้าก็มาสองเก้ามาครบนะครับ งวดที่สอง สองสามห้าเจ็ดศูนย์หนึ่งมาครบครับสูตรที่หนึ่งอันนี้สูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งคือนี่ครับ YouTube พบรัก พบรัก YouTube ประมาณนี้แหละครับ อืม คงเห็นนะครับ ไปงวดที่สามครับสามสี่หกแปดหนึ่งสอง ไม่ใช่มาเลย ออกหนึ่งสามหนึ่งมาสามกับหนึ่งครับดูตามนี้ครับครับ ครับดู งวดที่สี่ครับสองสามห้าเจ็ดศูนย์หนึ่งออกหกสองสามมาครบ ครับ ใช่แล้ว งวดที่หกสองสามห้าเจ็ดศูนย์หนึ่งหกศูนย์สองครับมาครบสิบหน่วย งวดที่เจ็ดครับ แปดเก้าหนึ่งสามหกเจ็ดออกหนึ่งหนึ่งเจ็ดมาครบ มาครบครับ ดังสนั่นเลย งวดที่แปดครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสี่หกเก้าศูนย์ออกห้าหนึ่งศูนย์นะครับ แล้วก็ งวดที่เก้าเจ็ดแปดศูนย์สองห้าหก ออกเจ็ดหกศูนย์ งวดที่สิบครับสี่ห้าเจ็ดเก้าสองสาม เป็นไงครับถูกไหม ดูก่อนครับเดี๋ยวก็จัด หกสี่สามครับงวดที่สิบสี่เจ็ดเก้าสองสามหกสี่สามถูกต้อง งวดที่สิบเอ็ดศูนย์หนึ่งสามห้าแปดเก้า ออกห้าหนึ่งห้าครับ ถูกต้อง วันที่สิบสองห้าหกแปดศูนย์สามสี่ออกแปดสี่ศูนย์ อืม วันที่สิบสามห้าหกแปดศูนย์สามสี่ออกเก้าศูนย์สาม วันที่สิบสี่ห้าหกแปดศูนย์สามสี่ออกแปดสี่ศูนย์ อ่า วันที่สิบห้า เด่นหกเจ็ดเก้าหนึ่งสี่ห้าออกห้าหกสี่ครับท่าน นี่ งวดที่สิบหก เด่นหกเจ็ดเก้าหนึ่งสี่ห้าออกแปดหกเจ็ดนะครับมาครบ งวดที่สิบเจ็ดนะครับเห็นไหมครับ เด่นศูนย์หนึ่งสามห้าแปดเก้านะครับ มาตัวไหน โอ้โหเสียง ดังกระหึ่ม ครับ เดี๋ยวเราจะมีสูตรที่สองให้ดูนะครับ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาดูครับก็เป็นเลขมาครบ หกตัวครับสองสี่หก ครบหกตัวเดินสิบหกงวดครับมาครบ ใช่ นี่ครับเริ่มแต่สูตรที่หนึ่งครับ เรื่อยไปดูเรื่อยๆครับเดี๋ยว ค่อยๆคาดคั้น ออกมานะครับสูตรที่หนึ่งหรือสูตรที่สอง อืม ก็คัดอดีตนะครับ อย่างงวดที่แปดนี่หนึ่งสองสี่หกเก้าศูนย์หกห้าหนึ่งศูนย์ก็มาสิบหน่วยครบครับ นี่ครับงวดที่สิบเอ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งสามห้าแปดเก้าสองสี่หกตัวครับ งวดใหม่อาจจะมาแค่ตัวเดียวหรือสองตัวครับ เดี๋ยวนั่งรอแป๊บครับ โอเคครับตอนนี้ ครับจนถึงสิบเจ็ดครับดูให้ครบ โอเค สาม รอดูสูตรที่สองครับสักครู่ โอเค